เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กรมประมงขอแสดงความจงรักภักดีและขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อกรมประมงและพสกนิกรชาวไทยด้วยการผลิตสื่อวรรณศิลป์ในชุดกาพย์เห่เรือ บทเห่ชมปลาซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐสุริยวงศ์หรือเจ้าฟ้ากุ้ง พระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ทรงเป็นกวีเอกสมัยอยุธยาตอนปลาย สันนิษฐานกันว่ากาพย์เห่เรือแต่เดิมนั้นได้ถูกแต่งขึ้นเพื่อใช้ขับเห่กันเมื่อเดินทางไกลในแม่น้ำลำคลอง แต่ภายหลังคงมีใช้แต่เจ้านายหรือพระราชวงศ์ชั้นสูง และสุดท้ายมีใช้แต่ในกระบวนเรือของพระเจ้าแผ่นดินเท่านั้น กาพย์เห่เรือแต่งเป็นกาพย์ห่อโคลงคือมีโคลงสี่สุภาพนำบทแล้วแต่งด้วยกาพย์ยานีพรรณนาความ ทรงประพันธ์ขึ้นสำหรับเห่เรือพระที่นั่งส่วนพระองค์ครั้งเมื่อตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพระราชบิดาไปนมัสการพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี ครั้งออกเดินทางจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปถึงท่าเจ้าสนุก โดยพรรณนาถึงชื่อปลาชนิดต่างๆจำนวนสิบเจ็ดชนิด ในการพรรณนานี้ได้เปรียบปลาเหมือนนางอันเป็นที่รัก มีการอุปมาอุปไมยได้ชัดเจนโดยนำชื่อปลาเหล่านี้มาเชื่อมโยงกับความรู้สึกของกวีที่มีความรักมั่นคงต่อนางผู้เป็นที่รัก ทั้งความรู้สึกรักใคร่เสน่หาและเป็นห่วงนางผู้เป็นที่รักโดยเปรียบเปรยกับชื่อปลาดังกล่าวที่เอ่ยถึงได้แก่ปลานวลจันทร์ปลาคางเบือนปลาตะเพียนทองปลากระแหปลาแก้มช้ำปลาทุกหรือปลาเค้า ปลาน้ำเงินปลากรายปลาหางไก่ปลาสร้อยปลาเนื้ออ่อนปลาเสือปลาแมลงภู่หรือปลาชะโด ปลาหวีเกตปลาขยงปลาสังกวาดและปลาแปบ การผลิตสื่อด้านวรรณศิลป์ชุดกาพย์เห่เรือในบทเห่ชมปลานี้นอกจากจะให้คุณประโยชน์ในด้านความรู้เกี่ยวกับชีววิทยาของพันธุ์ปลาน้ำจืดชนิดต่างๆที่มีอาศัยอย่างชุกชุมในแม่น้ำลำคลองตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงขนบธรรมเนียมประเพณีนิยมความเชื่อและค่านิยมของคนไทยในอดีต เป็นการสร้างความตระหนักถึงคุณค่าในการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำให้แก่เยาวชนและคนไทยในสมัยปัจจุบัน ในโอกาสนี้ขออัญเชิญกาพย์เห่เรือ บทเห่ชมปลา พระนิพนธ์ในสมเด็จเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรในรูปแบบการอ่านทำนองเสนาะ โคลงสี่สุภาพและกาพย์ยานีสิบเอ็ดดังนี้
พิษ พันปลาว่ายคลาว คลึงกันทวินสุดาดวงจันทร์แจ่มหน้า มัสยา ยังพัวพัน พิศวาส ควรลือพรากน้องช้างชวดคลาว คลึงสม
ผิดผ่านปลาว่าอีกคราว คิดถึงเจ้า สาวอารมณ์ มัสยา ยังรู้ชม สมสาใจ ไม่พามา นวลจันทร์เป็นนวลจริงเจ้า งามพริ้ง ยิ่งนวลปลา ข้างเบือนเบือนหน้ามัง ไม่งามเท่า เจ้าเบือนชาย
เพียนทองงามดังทอง ไม่เหมือนน้อง ห่มตาดพราย กระแห เห็นห่างชาย ดังสายสวาดคลาดจากสม แก้มช้ำช้ำใครต้อง อันแก้มน้อง ช้ำเพราะชม ปลาทุก ทุกอกกลม เหมือนทุกพี่ ที่จากนาง
น้ำเงินคือเงินยวงขาวพรายช่วงสีสำอาง ไม่เทียบเปรียบชมนาง งามเรืองเรือเนื้อสองสี พลากรายว่าเคียงคู่ เคล้ากันอยู่ดูงามดี แต่นางห่างเหินพี่ เห็นปลาเขา เศร้าใจจร
หางไก่ ว่ายแหวกว่ายหางไก่คลาย ไม่มีงอน คิดอนอง องเอวอ่อน ผมประบาอาเอี่ยมไร ปลาสร้อย ล่องลอยชน ว่ายเวียนวน ปนกันไป เหมือนสร้อยสองสามวัย ไม่เห็นเจ้า เศร้า บ่วาย
เนื้ออ่อนอ่อนแต่ชื่อเนื้อน้องหรืออ่อนทางกายใครต้อง ของจิตชาย ไม่วายนึก ตรึกตรึงสวงปลาเสือเหลือที่ตา เหลื่อมแหลมกว่าปลาทั้งปวง เหมือนตา สุดาดวง ดูแหลมล้ำคำพราวคม
แมลงผู้ คู่เคียงว่ายเห็นคล้ายคล้ายหน้าเชยชม คิดความยามเมื่อสม สนิทคล้าว เจ้าเอวบาง หวีเกตเพศชื่อปลาคิด สุดา องค์นาง วีกล่าวเจ้าสั่งสัง เส้นเกตสวย รวยกลิ่นหอม
ชแวงแฝงฟางแนบชวาดแอบแปบปนปลอมเหมือนพี่แนบแอบถนอม จอมสวัสดนาดบังอ่อนพิษดู หมู่มัดชา วายแหวกมาในสาคร คนึงนุช สุดสายสมน มาด้วยพี่จะดีใจ